อืม เอ่อ ผู้จัดการอันคะ
มีอะไร
เออผู้จัดการอันได้รับพิซซ่าพวกเราไว้ไหมคะ
พิซซ่าอะไร ฉันไม่รับไว้นะ
เอ่อไม่ได้รับแล้วทำไมปากมีซอสเปื้อนอยู่ล่ะคะ
ทำไม ฉันเอาไปแล้วแต่ทำไม ก็คนส่งพิซซ่าเขามาส่งฉันเอง ฉันก็มีสิทธิ์ไม่ใช่เหรอ คนอย่างพวกแกสองคนเนี่ยนะจะเอาปัญญาไหนไปสั่งพิซซ่า ฮะ
มีปัญญาสิคะ
เฮ้ย ทำไมพิซซ่าที่สั่งมันยังไม่มาส่งอีกอะ นี่มันก็ครึ่งชั่วโมงไปแล้วนะเธอ
นั่นน่ะสิ โอนเงินจ่ายไปแล้วด้วย แบบนี้เราจะได้กินไหมเนี่ย
เดี๋ยวฉันลองโทรหาเขาดู
อืมอืม
ฮัลโหลค่ะ พิซซ่าที่สั่งมาส่งหรือยังคะ
ส่งไปแล้วนะครับ มีคนรับไปแล้ว
พิซซ่าอะไรเหรอคะ
อ๋อคุณนุ้ย อืม
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ หน้าดูเครียดๆแล้วใครสั่งพิซซ่ามากินเหรอคะ
เอ่อ พวกเราสองคนนะคะ รวมตังกันสั่งพิซซ่ามากิน พอดีวันนี้เป็นวันเงินเดือนออก เราอยากให้รางวัลชีวิตตัวเองสักหน่อย แต่ว่าเขาบอกว่ามาส่งแล้ว ไม่รู้ใครเอาไปอะค่ะ
ใช่ค่ะพวกเราโทรถามร้านแล้วนะคะเขาบอกมาส่งแล้วแต่พวกเรายังไม่ได้รับเลยค่ะ
นึกว่าเรื่องอะไร แต่เมื่อเช้าเห็นผู้จัดการอันเขารับพิซซ่าไปแล้วนะ
ของพิซซ่าครับ
มาส่งให้ใครเหรอคะ
คุณก้อยครับ
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวฉันเอาให้เขาเองนะคะ แหม เป็นแค่แม่บ้าน มีปัญญามาสั่งพิซซ่ากิน
ผู้จัดการอันรับที่ไหนเหรอคะ
ตอนนี้น่าจะอยู่หน้าตึกนะ แต่ว่าสักพักแล้วแหละ
ขอบคุณคุณนุ้ยมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ มีปัญญาสิคะ
ปัญญาเหรอ เป็นแค่แม่บ้านใช้แรงงานไปวันๆวันๆก็ทำงานสบายๆกดกวาดถูๆเงินเดือนแค่เนี้ย พิซซ่าน่ะมันเหมาะกับคนมีระดับแบบฉันนี่ ทำงานตำแหน่งสูงๆเงินเดือนตั้งหลายหมื่น
แต่พิซซ่ามันเป็นของพวกฉันนะคะ กว่าพวกฉันจะได้กินต้องรอวันเงินเดือนออกแล้วก็ต้องหารกันซื้อ แล้วผู้จัดการอันมาเอาไปกินแบบนี้ได้ยังไงล่ะคะ
แล้วจะทำไม พิซซ่าแค่เนี้ยพวกแกก็ออกเงินไปซื้อใหม่สิ มองหน้าทำไมอยากมีปัญหากับฉันเหรอ ไปทำงานได้แหละ ไม่ไปทำงานหรอกก็ฉันไล่ออกให้ดู
ไล่ออกอย่างนั้นเหรอคะคุณอัน คุณก็มีตำแหน่งสูงเป็นถึงผู้จัดการแต่มาโกงพิซซ่าของคนอื่นไปกินคุณไม่อายเหรอคะ คุณอย่าเอาตำแหน่งผู้จัดการเงินเดือนสูงไปดูถูกป้าแม่บ้านเขาสิ ถึงเขาจะเป็นแค่แม่บ้านเขาก็ทำงานด้วยความสุจริต ทำงานแลกเงินด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของตัวเองไม่ได้ไปโกงคนอื่นเขาและอีกอย่าง พิซซ่าเนี่ย ใครๆเขาก็ซื้อกินได้ทั้งนั้นแหละค่ะ ป้าแม่บ้านเขาแค่อยากให้รางวัลตัวเอง วันเงินเดือนออกก็แค่อยากซื้อของดีๆให้ตัวเองได้กินเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน แต่คุณกลับไปพูดจาดูถูกเหยียดหยาม แล้วคุณอย่าคิดนะคะ ว่าคุณทำอะไรไว้และใครจะไม่เห็น ก่อนคุณจะไปดูถูกใครหัดจัดการชีวิตของตัวเองให้ได้ก่อนเถอะค่ะ ตำแหน่งงานก็สูงเงินเดือนก็สูงแต่ไปเป็นหนี้นอกระบบ คุณไม่รู้หรอคะว่าพวกนี้มันน่ากลัวแค่ไหน
เงินที่ค้างไว้ไม่จ่ายเดือนเนี้ยจะเจอดีแน่ จำไว้นะ
ครั้งนี้ฉันจะให้โอกาสคุณแค่กล่าวตักเตือนแต่ถ้าครั้งหน้าคุณยังทำพฤติกรรมแบบนี้อีกฉันไม่เอาคุณไว้แน่ และที่คุณบอกว่า งานแม่บ้านเป็นงานที่สบายๆก็แค่ปัดกวาดถูๆงั้นคุณลองมาทำดูสักสองอาทิตย์ไหมล่ะคะ
แต่คุณนุ้ยคะฉันต้องทำงานนะคะแล้วใครจะทำงานแทนฉันเหรอคะ
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะเดี๋ยวฉันจะให้คุณโตมอนลงมาทำงานแทนคุณในส่วนนั้นเอง
แต่
คุณจะทำหรือไม่ทำคะ ถ้าคุณไม่ทำฉันก็คงต้องไล่คุณออกเหมือนกับที่คุณจะไล่ป้าแม่บ้านสองคนนี้ออกเหมือนกัน
ทำทำทำค่ะ เดี๋ยวจะไปเบิกชุดแม่บ้านมาเริ่มงานวันนี้เลยค่ะ
ดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมสั่งพิซซ่ามาคืนป้าเขาด้วยนะ แล้วก็ขอโทษป้าแม่บ้านเขาด้วยค่ะ
เออ ขอโทษนะป้า ต่อไปจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราไม่ได้ติดใจอะไร ขอแค่ได้พิซซ่าคืน
ค่ะ ในเมื่อเข้าใจกันแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วค่ะ ป้าแม่บ้านคะ ฉันฝากคุณสอนงานผู้จัดการอ่านด้วยนะคะ สอนงานที่เขาบอกว่าเป็นงานง่ายๆ สบายๆ ให้เขารู้หน่อยค่ะ ว่ามันเป็นยังไง
ได้ค่ะท่านประธาน ขอบคุณท่านประธานนะคะ ที่ปกป้องพวกเรา และเห็นความสำคัญในตำแหน่งแม่บ้านของพวกเราด้วยค่ะ
ค่ะ ทุกงานทุกตำแหน่งงานมีความสำคัญเหมือนกันหมด เราไม่ควรเอาตำแหน่งงานมาแบ่งชนชั้นในการทำงานนะคะ บริษัทของฉันเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะพนักงานทุกคนค่ะ ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณป้าแม่บ้านมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้บริษัทของเราสะอาดและน่าอยู่มากขึ้น
ยินดีค่ะ